มันไปแล้วบ่จะ ขนเครื่องเต็มรถซาเล้งเข้ามาลงตลาดเนาะ รถคันนี้หาตามันก็บ่มีใช้ไฟโคมมา อากาศเย็นเย็นตอนเช้าค่ะมันมีลม เพราะเมื่อวานนี้มันฝนตกบางบางปรอยปรอยเนาะ สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ นี่มื้อนี้ไคแหน่บ่ไง
เด้อแพ้เสร็จมือเด้อ
ข้อยเป็นคนขับรถคันนี้ ตื่นตั้งแต่สี่โมงเช้า
สั่งไพ่มาก่อนเนาะ
สี่โมงกว่า ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเพื่อเอื้อเยิงเอื้อยาได้เข้า
เดี๋ยวแล้วนะ เอาถ่านไปเปลี่ยนเอา
อยู่ตลาดเราก็มีสาม สี่ร้าน ร้านเราเป็นร้านที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แม่นอีหลี
โอ้ยได้แม่ขี้ห้าอีกให้มาตัวดิน
โถ่ แมงขี้ไห่ หมากถั่วดิน ของขายอีแม่แล้วก็น้ำอ้อย เบิ่ง ป๊าดโถ่ เลาก็มาแต่เช้าอีหลีเนาะ ร้านขายผักนะ
อย่าแล้วอย่าพูดมาหลายเอ้ยอย่า แล้วกินบ่ต้องเอาลงไปชั้นเล็กน้อยอ้วยคนแซ่แล้วไม่กินบัดเบิดแล้วจบไปสิ แล้วจัง
โตสิวางอิหยังซะ โอ้ เอาไปปลงไว้อยู่หั้นแล้ว กระสอบหมากถั่วดินอีแม่ ห้าโมงแล้วเด้อ
เออดังไฟ หาโมงเด้อบัดโมงปลูกสี่โมง
เราลุกแล้ว หันหันหนีหนีเพื่อเราก็เตรียมอันนี้ไว้นั่นเดะ
เออ เออที่ง่าย โอ้ยฮ้อนเด้อ เฮ้ย
ปะโลดนะสิกางดอก
มันเอาโคง
เอานี่ เพลงอยู่ไสวะ ในรถตู้นี้ มาแต่เช้ายังมีคนเปิดเพลง เดี๋ยวท่าเบิ่งว่าอาทิตย์นี้เราสิได้ขายบ่ คนสิหลายตูดออกโรงเรียนนั่นน่ะ
โอ้ไปไว้ให้
บ่นะ ตูดออกทางหน้า
ใส่ มันสูตรต่อไปอีกลูก เออต่อ มันจะให้รถตัวนี้นะมันติด เบิดหรือว่าจะประหยัด แต่มันติดไว้อยู่ มันไปจักเจ้า ปี ปีเวลาเลย เกี่ยว เอาหัวกลมเนี่ย หายละจะก่อนใส่ดอก ตู้สีเด้อบ่ได้บ่ตั้งอยู่ตู้เด้อเต่า พอละ อิหยังเดี๋ยวนี้ ตั้งอีกเดี๋ยวจะละหมู่ก็มาทางนี้ หมู่ใช้เดียนี่นะ
พอแล้ว
มันบุ ลุยขาเนี่ย
มุ่นเบิด แม่เจ้าอย่าตูดไปหลาย
เอาโควิดตั้ง
เจ้าสิเฮ็ดหยัง
ตุต่างตุมา มาโลดมันถ่วมท่งโลดบ่ได้ย่านถ่วมภาคดอก ฮะ ว่าพ้นนี่แหละ เชิญมันมาโลด เอา
แล้วตลาด
เออ <laughs> ว่ามาแล้วย่านพ้นทั้ง
โย่ ทำเรื่องได้มื้อแลง
อยู่ไสเฮ้ย
อยู่วันอันเนี้ยปู่พ่อ
ฮะอยู่ไสพี่
ลูกศิษย์ลูกหาค่ะเจ้า
เออ
เอาเห็ดลำเรื่อง เอฟ ซี
อยู่ไส
อัน ผู้บ้านพวก ฮะ เฮาบ่ฮู้อันบ่แม่นพวก พวกอัน อันนั้นหลวงเนี่ยปู่พญานาคอะไรเด้ยาปู่พ่อน่ะเด้
อยู่ไสเห็นไหม
อยู่บ้านโนนหินน่ะเด้ลูกศิษย์ลูกหาเขาเจ้า
เออ
อันจ้างหมอลำเพิ่นก็บ่ได้จ้างมีแต่เขาเจ้าเฮ็ดเอง
เออ
อยากไปขายลูกชิ้นอยู่บนรถถูก มาไปน่ะมันดินเต็มสวนเนาะ ลกแน่นั่นบ่
มันก็อยากมันก็ลกเบิ่งว่านนี่
ยอดมันนะ แห้งได้อยู่อันนี้
ลกบ่ทันแล้วจะนอนนี่ก็ได้นี่นะ
วางข้าวนี้ ลกลกแบบ สอง ช่องเทือวันอันกลางคืนก็ตก คนแจ้งก็ตกอีก ได้บ่ เขาไม่ได้ซื้อนะครับ เจ้าบ่ได้บ่อื่นค่ะ บ่เราบ่ได้มาแต่เฮิงบ่
บ่ทนน้ำนางธิดาที่ดี
สามลูกเป็นอะไรสามได้ทุ่งเดียวนี่
ปาดโถมาฮอดแล้วก็
เบิดกันนี่บัด
มาฮอดปุ๊บซื้อปั๊บเลยทางนี้
ปอมตรง
ไม่ใช่กระป๋อง
นี่ได้เลย
เออกระป๋องก็ไปซื้อ
พากันงมซื้อ
เอา
โอ้ยใส่ตู้เย็นไว้ให้มากเลยมันแหลน
พอได้อันนี้
ข้าวฟ้าเลย
บีมห้ากระบอก มันอืดเข้าใจมันอืด
สวนป่าของเราก็มีผัก
ไม่ได้ไม่ได้สิค่อยมา ไม่จะเอาอย่างนี้ ฝา ฝาไปเดือด เบิ่งกันเด้อเบิ่งกันไป มันสิพอเกาะอยู่บ่เนาะ จักหน่อยสิบ่มีคนมาบ่ ดิ
ก็สิเอา กินนั่นแหละ ก็ตอบนั่นแหละเออ
พออยู่
มาบ่
พอเลยเฮ้ย
ท่านกินท่านกินไปเจ้า
ก็ของบัวนี่
กระป๋อมแมงขนุนหมักม่วงปลาของไผแม่เฒ่าพู้ตั๊กแตน ผักหอม
ถ้าหาหมูมันใส่
อืม มันก็น้อยก็มันอืดเฮ้ย
ร้าน มันยังบ่ได้แจ้งหูแจ้งตา บ่เห็นพู้หน่อไม้ทั่งเอามาขายเลย ให้ในติผักหอมนะ
เอา
แจ่วเราบ่มีผักหอม
เอาก็ดึงเอาแล้วนะ
เบิ่งถั่วดินอีแม่ ไก่กำลังขัน กำลังใกล้สิแจ้งแล้ว ทางก็มาห้าหกร้านเจ็ดร้าน ร้านค้ากำลังมีเจ็ดร้าน ป๊าดโถ ในช่วงเราขายผักกันนะ น้ำอ้อย เด้ เขาเจ้าบ้านซอนสิเอิ้นว่าฟ้าขาวเหนือบ่ซ้ำ มันก็ละ คนทันได้มา อืม ป๊าดโถ อันนี้คือปิ้งท่าลูกค้า เดี๋ยวท่าเบิ่งเด้อเนาะ ว่าเราสิจั่งใดพี่น้อง สิได้ขายบ่ อาทิตย์หว่างยานี่ก็บ่ได้มาเนาะ ตั้งแต่เรามาลงตลาดนี่ก็เทื่อนี้สิเป็นเทื่อที่สาม คันแม่นทิศหว่างยาบ่ได้ขาดก็เป็นสี่เทื่อแล้วเนาะ ตื่นแต่ตีสี่ตีห้า แต่ละอาทิตย์นี่ลุ้นทุกอาทิตย์ เพราะว่ามันสิบ่คือเก่าเดะ พู้ ของขายอีแม่กำลังแจ้งหูแจ้งตา ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงกว่าเดะนี่ ห้าโมงใกล้สิหกโมง เด้ แม่ค้าสาวขายกำลังมา กำลังเริ่ม อืม ตอนนี้สิมีแต่แม่ค้าเด้อเนาะทุกคน เพราะว่า นี่ มันหั้งกะตื่นหั้งกะเปิด <laughs> เด้ผู้มาอีกแล้ว เงินเราน่ะมาสามสี่ นี่ โอเคแหละเนาะ เด้เจ๊ก็มา ได้อะไรมา เออ เด้พี่นางอีแม่นี่ ป้า <laughs>
ยังมาขายมักบวบ
หมูแล้ว หมู่
เล่นเชย
หมู่สะพอน
โอ้ยเหรียญชาวบ้านเท่านี้ละมั้ง
เออเดี๋ยวเธอเดินมาเล่น สาวงามกว่าเก่า
อืม
เฮ้ยซื้อมากี่ให้ไปกินกรุงเทพนะ
โอ้เขากินอิ่มแล้วกระดอนโหเอามาอย่างนี้เลย
อืม
คนกลัวไปล่อลูกสาวคนนะกินน้ำเขา
ไปกินแล้วเขา
โอเคจ้า เนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ไปแล้วสบายดี
บวบกะ ที่บ้านไปหาแล้วมันออกไปเลยมาแล้วรถเต้น
<laughs>